สวัสดีครับคุณครูชาวลิต ผมนายธิบดินทรเผ่าผมม.5/10 เลขที่ 16 วันนี้จะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิกที่ได้ค้นคว้ามาในหัวข้อบ่อเกิดศาสนา มูลเหตุที่ทำให้เกิดศาสนานั้นมีหลายประการนัก แล้วแต่สภาพแวดล้อมของแต่ละกลุ่มชนและยุคสมัย จึงมี เหตุผลมูลเหตุดังนี้ 1. ความไม่รู้ ความไม่รู้ ความไม่เข้าใจในด้านภูมิศาสตร์ ดาราศาสตร์ ชีววิทยา และปรากฏการณ์ธรรมชาติอื่นๆ รอบตัวของคนยุคสมัยก่อน เมื่อไม่รู้ สาเหตุที่แท้จริง จึงคิดว่า มีสิ่งที่ มีอำนาจเหนือมนุษย์ เหนือธรรมชาติ แล้วพากันบูชาบวงสรวงอ้อนวอนให้เมตตาปราณี เพื่อขอความปลอดภัยในชีวิต ความคิดลักษณะเช่นนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดศาสนาขึ้น และศาสนาของคนโบราณสมัยก่อน จึงมักมีมูลเหตุมาจากความไม่รู้ 2. ความกลัว ความไม่รู้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความกลัว เช่น ความไม่รู้ ความไม่เข้าใจในปรากฏการณ์ธรรมชาติ จะทำให้ฝน จะเป็นไม่ว่าจะเป็นฝนตกหนัก น้ำท่วม ฟ้าผ่า ความมืด ก็เกิดความกลัวในปรากฏการณ์ธรรมชาติ พร้อมกับเข้าใจไปว่าเหตุการณ์นั้นๆ ต้องมีผู้มีฤทธิเดชเป็นผู้ดลบันดาล จึงเกิดความเชื่อเรื่องเทพเจ้า เทวดาต่างๆ เช่น เทพเจ้าแห่งฝน เทพเจ้าแห่งพายุ เป็นต้น และเทพเจ้าเหล่านี้จึงมีลักษณะเช่นเดียวกับมนุษย์ มีความโกรธ มีความรัก มีการให้รางวัล มีการลงโทษ จึงคิดหาทางออกในรูปแบบการเอาใจ การเคารพกราบไหว้ เพื่อมิให้เทพเจ้าเหล่านั้นดลบันดาลภัยแก่ตน แต่ให้ดลบันดาลความสุขมาให้แทน 2 3 ความต้องการที่พึ่งทางใจ ที่พึ่งทางใจเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการอย่างมาก เพราะสภาพแวดล้อมต่างๆของมนุษย์ ที่ทำให้รู้สึกว่าไม่ปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็น ภัยของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นจากภัยของธรรมชาติ จากอมนุษย์ จากมนุษย์ด้วยกันเอง หรือจากธรรมชาติของชีวิต เช่น ความผิดหวัง ความกังวลใจ ความทรมาน ความเจ็บ ความแก่ ความตาย ความพลัดพรากจากความรัก จากของที่ชอบ เป็นต้น สิ่งเหล่านี้ทำให้มนุษย์ขาดความอบอุ่นทางจิตใจ จึงจำเป็นต้องมีที่ยึดเหนี่ยว เพื่อให้ชีวิตยังคงมีความหวัง มีความหมาย ผู้ที่ต้องการที่ยึดเหนี่ยวทางใจ ก็ต้องมีอำนาจเหนือมนุษย์ อันได้แก่พระเจ้า เทพเทวดา หรือมนุษย์หรือเทวดาจึง มนุษย์จึงพากันบูชาเทพเจ้าเพื่อให้เกิดความรู้สึก จิตใจปลอดโปร่งปลอดภัย 4. ความต้องการเหตุผล เมื่อมนุษย์มีความเจริญขึ้นก็มีสติปัญญาสามารถหาเหตุผลได้ หาความจริง ของชีวิตได้ศาสนาที่เกิด จากความต้องการเหตุผล จึงเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดคือศาสนาพุทธ เจ้าชายสิทธัตถะก่อนที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้นพระองค์ทรงมีสติปัญญาที่ดี รู้จักค้นคิด เข้าใจคิด เช่นคิดว่าความแก่ ความเจ็บ ความตาย ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาสามัญที่อยู่ในทุกยุคทุกสมัย และทุกที่ทุกหนทุกแห่ง แต่พระองค์ก็เข้าใจให้และใช้ให้คิดให้เป็นประโยชน์ รู้จักประโยชน์จากเหตุการณ์ธรรมดา เหล่านี้ จึงเป็นปลุกเร้าให้เกิดปัญญา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ